สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับช็อตเด็ดเพื่อนเวลาในชุดรอบเช้าของเรานะครับเป็นเช้าอันสดใสอีกแล้วนะครับหนึ่งชุดเหมือนเดิมครับพี่นะครับสำหรับช็อตเด็ดเพื่อนพี่นะเช้าเช้านะครับนะเอาใจคนตื่นเช้าสักหน่อยนะครับราคาเบาๆกับเราเลยพี่ช็อตเด็ดเพื่อนพี่นะยิงกันแบบยาวๆไปเลยพี่นะ300รัวๆให้พี่ๆสมาชิกได้เรื่องได้รับชมกันในชุดช่วงเช้านะครับสำหรับคนตื่นเช้าที่พี่นะครับจัดก่อนได้ก่อนจัดก่อนได้เปรียบนะครับพี่ๆท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วฝากกดถูกใจคนละหนึ่งถูกใจนะครับไว้เป็นกำลังใจกับช็อตเด็ดพระเครื่องด้วยพี่นั้นนะครับมาเดี๋ยวผมเริ่มต้นรายการแรกให้เลยแล้วกัน สำหรับรายการแรกนะครับสำหรับรายการแรกนะนี่เลยพี่นะครับเนื้อดินมันต้ององค์นี้พี่นะโอ้โหเนื้อดินมันเล้าใจมันต้องดูเนื้อเนี่ยโอ้โหพี่เป็นไงเนี่ยถ้าเนื้อแห้งต้องแห้งจริงแบบนี้ครับพี่นี่ครับสำหรับวัดจุฬามณีครับพี่นี่ครับฤาษีหลังนาง นะครับวัดจุฬามณีนะฤาษีหลังนางนี่เก่าจริงไม่อิงนิยายดูเนื้อได้เลย300 บาท นะครับ มาต่อนะสำหรับรายการต่อไปนะครับก็สำหรับต่อไปนี่พี่นะเป็นหลวงพ่อธรรมจักรนะครับเนื้อหาชัดเจนครับพี่นะครับผิวออกน้ำหมากผิวออกแดงเข้มนะครับเขาเรียกพื้นผิวมีความเก่านะครับมีคราบเหือคราบใคร นะครับยิ่งส่องยิ่งเก่ายิ่งส่องยิ่งลึกครับพี่นะครับผิวเดิมๆผิวธรรมชาติแบบนี้นะครับไม่ได้มีบ่อยๆนะครับนานๆจะเจอสักองค์ครับพี่หลวงพ่อธรรมจักรด้านหลังขึ้นเกล็ดก็ดีนะครับพี่ๆลองสังเกตดูจากด้านหลังก็ได้นะพื้นผิวโลหะนะจะขึ้นเกล็ดก็ดีครับพี่ จัดไปในราคาที่แบบเอาแบบเบาๆแบบย่อมเยาวนะ300 บาทนะครับผมแบ่งให้ในชุดรอบเช้าพี่ไป300นะครับ300 บาทนะครับสมเด็จขาโต๊ะครับพี่นะครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพีนะครับศึกษาจากมวลสารพระนะครับลองศึกษาดูก่อนพี่นะครับดูมวลสารนะครับดูพิมพ์ดูความลึกดูความคมดูความเก่านะครับสำหรับสมเด็จขาโต๊ะนะ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี ด้านหลังเหมือนจะฝังข้าวสารดำไว้ด้วยนะครับพี่จ๋าด้านหลังเหมือนจะมีข้าวสารดำด้วยนะ เอา300ได้เช้าให้เช้า300 บาทนะครับ300 บาทองค์ต่อไปนะครับองค์ต่อไปเป็นพระพิฆเนศนะครับเป็นเนื้อชินนะพระพิฆเนศนะครับหลวงพ่อคอยนะครับว่าผมก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกันนะครับสำหรับหลวงพ่อคอยนะครับนี่หลวงพ่อคอยนะ เก่าจริงสวยจริงครับพี่นะครับพี่จ๋าหลวงพ่อคอยเก่าจริงสวยจริงนะครับพ่อคอยนะ เอา300นะครับหลวงพ่อคอยไป300 บาทนะครับหลวงพ่อคอย300 บาทนะครับแล้วก็องค์ต่อไปคุณแม่บุญเรือน ของเขานี่เนื้อเดิมเนื้อสวยเนื้อธรรมชาติครับพี่เป็นเนื้อมวลสารนะ คุณแม่บุญเรือนนะครับโอ้โหยันเป็นแท่งนะครับยันเป็นแท่งเลยพี่ คุณแม่บุญเรือน เนื้อสวยนะครับ เนี่ยคุณแม่บุญเรือนไม่ใช่เนื้อธรรมดานะเนื้อสวยนะครับ สำหรับคุณแม่บุญเรือนนะ เอา 300 บาทนะครับคุณแม่บุญเรือน นะครับพี่จ๋าคุณแม่บุญเรือนเอา300 บาทนะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้ครับพี่ เนี่ยดูเนื้อเนี่ย สำหรับองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์เขาเรียกว่าซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งนะครับโอ้โหเนื้อแบบเนื้อฉ่ำเนี่ยเนื้อแขวนเนื้อใช้เนื้อจอกโซนนี้ครับพี่ ซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งนะ เห็นไหมเนื้อแขวนเนื้อใช้จอกโซนนี้เลยสำหรับซุ้มกอหลวงพ่อโหน่ง เก่าจริง เดิมจริงและธรรมชาติจริง นะครับพี่จ๋าดูเนี่ยเก่าจริงเดิมจริงธรรมชาติจริงเอา300 บาท นะครับ มาตอบนะสำหรับรายการต่อไปนะครับ พระเปิมนะครับโอ้โหนี่เนื้อสวยจริงพี่ทั้งได้สวยทั้งได้เก่าเลยเนี่ย สำหรับพระเปิมนะ พี่ดูโซนเนื้อนะ ทั้งได้สวยทั้งได้เก่าได้ธรรมชาติเลย เห็นไหมพระเปิม สวยเก่าธรรมชาติ เห็นไหมพี่ดูเนื้อเนี่ย เห็นไหมสวยเก่าและ ธรรมชาติ องค์นี้เอา300 บาท นะครับเช้าเช้าพี่นะครับเอาไป300 บาท นะครับ300 บาทแล้วก็องค์ต่อไปนี่ครับพี่ <coughs> หลวงปู่ทวด อันนี้คือเนื้อว่านนะครับ พี่ดูโซนเนื้อเห็นไหมโซนเนื้อเขาแบบ กากยายักษ์นะครับเนื้อจะออกโซนหยาบๆหน่อย เห็นไหมพี่ดูโซนเนื้อ เก่านะครับเก่าธรรมชาตินะครับพี่ดูโซนเนื้อได้เห็นไหมโซนเนื้อเขาจะเก่า และเป็นธรรมชาติ เห็นไหมพี่จัดในราคาเบาได้ นะครับพี่จ๋าจัดในราคาเบาได้นะพี่ดาเอา300นะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านครับพี่มีลวดเก่าลวดเดิมลวดโบราณนะครับ300 บาท นะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้พี่นะครับหลวงปู่จันทร์วัดฉลกหลำ นะครับพี่จ๋าหลวงปู่จันทร์วัดฉลกหลำ เนี่ยพี่ดูพิมพ์ดูมวลสารเนี่ยไหมเป็นเม็ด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 เลยพี่เห็นไหมเนี่ยมวลสารเขาเป็นเม็ดเลยนะ หลวงปู่จันทร์วัดฉลกหลำเนี่ยมันจะเป็นก้อนมวลสารเนี่ย ก้อนมวลสารขาวๆเต็มองค์พระเลยพี่ นะครับพี่จ๋าก้อนมวลสารขาวๆเต็มองค์พระเลยนะ โอ้ไม่มีอีกแล้วพี่อย่างเงี้ย เอา เบาๆพี่เอาไปสัก300 บาทนะครับปู่จันทร์วัดฉลกหลำนะ300 บาทนะครับวัดเกตนะครับองค์นี้พี่เคยเจอไหมวัดเกตนอกพิมพ์นะครับแต่เนื้อแบบเนื้อเข้าท่าเลยดูเนี่ย เนื้อเข้าท่าเข้าทางเลยพี่สำหรับวัดเกตนอกพิมพ์นะ เนื้อความแห้งความเก่า เห็นไหมเนื้อความแห้งความเก่าผิวพรรณและธรรมชาติ นี่ครับสำหรับนี้พี่นะเข้าพิมพ์เข้าฟอร์มเลย เห็นไหมนี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับเข้าพิมพ์เข้าฟอร์มเลยพี่เนื้อความแห้งความเก่า เอา300บาทนะครับวัดเกตนอกพิมพ์นะครับพี่จ๋าวัดเกตนอกพิมพ์เอาไป300 บาท นะครับ300 บาทองค์นี้พี่หลวงพ่อเงิน ถ้าใครไม่เจอความเก่าต้ององค์นี้เนี่ยดูความเก่าเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นสามชาย นะครับพี่จ๋าองค์นี้เป็นสามชายนะ เก่าและเล้าใจเลยล่ะดูดิรอยเดือดเนี่ย ดูกระแสโลหะเนี่ย นะครับเก่าและเล้าใจเลยล่ะพี่ แบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะครับพี่จ๋าแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆนะ เก่าจริง เดิมจริงและธรรมชาติจริง ไหมเนี่ย เอา300นะครับขี้ตาสามชาย นะครับพี่จ๋าพิมพ์ขี้ตาสามชายนะไป300 บาท นะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับ300 บาทนะครับแล้วก็เหรียญสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญชีราชหลังยันใบพัดนะครับอันนี้เนื้อหาแบบชัดเจนครับพี่ครับประหลอดเดิมๆนะครับพี่จ๋าเหรียญชินราชพี่นาดับหลวงปู่สุขเสกไหมหลังยันใบพัดอ่ะ นะครับพี่หลังยันใบพัด นี่ดูได้หลังยันใบพัดนะ เห็นไหมหลวงปู่สุขเสกนะ เห็นไหมหลวงปู่สุขเสกนะเอา300นะครับชินราชหลังยันใบพัดนะ300 บาท นะครับชินราชพี่น้าไป300นะครับ300 บาทสำหรับองค์ต่อไปนะครับนี่เลยพี่นะครับองค์นี้เป็นเหรียญนะครับเหรียญพระยาพิชัยดาบหักนะครับอุตรดิตถ์โอ้เหรียญนี้เดิมๆเลยพี่ดูเนี่ยดูรอยตัดเนี่ย เดิมๆพี่เหรียญเดิมนะ เหรียญเดิมไม่ต้องเพิ่มเติมใดๆทั้งสิ้นเลยดูง่ายๆได้เดิมเลยพี่เห็นไหมดูง่ายไปได้เดิมนะครับเหรียญพระยาพิชัยดาบหักนะครับร่องรอยการแขวนร่องรอยการใช้นะครับรอยตัวตัดเดิมๆนะครับธรรมชาตินะพี่นะเจาะปิ้นเจาะเดิม เห็นไหมเจาะปิ้นเจาะเดิมครับพี่นะครับเอา300พระยาพิชัยดาบหักอุตรดิตถ์เอาไป300 บาทนะครับนี่พระยาพิชัยดาบหักนะ300 บาทนะพี่นั้นในชุดรอบเช้าเบาแน่นอนนะครับชุดรอบเช้าเราเบาแน่นอนนะครับแล้วก็องค์นี้สำหรับองค์นี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ กรุวัดกระชายครับพี่นับรักทองเดิมเลยนับทองเดิมๆของเขาทองมาเดิมๆแบบนี้เลยพี่ นี่ดูดิ พระสวยมากอะนะครับโอ้โหพี่ดูดินยุทธยาเนี่ย นะครับพี่จ๋าพี่ดูดินยุทธยาเนี่ย ผมบอกแล้วว่าดินเขาดั้งเดิม เห็นไหมผมบอกแล้วว่าดินเขาดั้งเดิมดินธรรมชาติเอา300 บาทนะครับเขาเรียกว่าดินดั้งเดิมดินธรรมชาตินะครับ300 บาท นะครับ <coughs> แล้วก็องค์นี้พี่ นางพญานะครับองค์นี้เป็นพิมพ์เข่าตรง นะครับพี่จ๋าองค์นี้เป็นพิมพ์เข่าตรงครับพี่นางพญานะ เห็นไหมเนี่ยนางพญาเข่าตรง เห็นไหมเนื้อสวย เห็นไหมทั้งสวยทั้งแห้งทั้งเก่าและธรรมชาติเนี่ย เข่าตรงนะ นี่ดูดิ เข่าตรงนะเอา นางพญานะครับเนื้อหากระแสเนื้อพิมพ์มวลสารทุกอย่างมันชัดเจนดีพี่เอาไป300นับนางพญาเข่าตรงนะพี่นะ300เบาหวิวนะครับพี่จ๋า300ที่เบาหวิวนะครับแบ่งปันกัน พระเจ้าตากนะครับพี่ดูพิมพ์นี้เนี่ยพี่ดูผิวพี่ดูพันดูธรรมชาติแล้วดูพิมพ์นะ โอ้โหคราบแดงๆนี่ขึ้นเป็นจ้ำจ้ำจ้ำเร็วดิ หล่อโบราณครับพี่ เห็นไหม หล่อโบราณนะพี่นะ นี่ เห็นไหมนี่คราบแดงคราบธรรมชาติเนี่ย นะครับอ้อคราบแดงคราบธรรมชาติเนี่ย โอ้ยไง นะครับเดิมจริง นะครับเดิมจริงและธรรมชาติจริง นี่ เดิมจริงและธรรมชาติจริงครับพี่ เอา300 บาทนะครับโอ้โหพระเจ้าตากพี่300ราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะครับพี่จ๋าราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะครับแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นของไม้แกะหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนครับพี่ นะครับพี่จ๋าองค์นี้เป็นไม้แกะหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวนนะ นี่ครับพี่สิงห์ไม้แกะ หลวงปู่รอดวัดบางน้ำวน วัดบางน้ำวนเอา300 บาทนะครับหลวงปู่รอดนะ วัดบางน้ำวนนะ300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้ เหรียญเสมา คมกิ๊บเลยพี่ไม่ว่าจะเป็นฟอนต์ตัวหนังสือ องค์พระ คราบความเก่า เนื้อเห็นไหมดูหน้าเนี่ย คมกิ๊บเลยพี่ นะครับคมจริงๆคมสุดๆนะครับพี่จ๋าคมสุดๆเลยพี่งานเลื่อนสมณศักดิ์ปี08คมคมคมจริงๆนะครับเอา300ไป300 บาทนะครับนี่เลื่อนสมณศักดิ์ นะครับ300 บาทนะครับแล้วก็พ่อปานนะครับไปได้ชุดหลวงพ่อปานมาชุดนึงนะครับมี3องค์ นะครับหลวงพ่อปานครับพี่มีหนุมาน เห็นไหมหนุมาน อันนี้เป็นพิมพ์อะไรนะ อันนี้ก็หนุมานนะครับอันนี้เป็นชุดเซตของหนุมานครับพี่นะครับหลวงพ่อปานนะพิมพ์หนุมาน อันนี้เป็นชุดเซตเลยพี่ดูเนี่ยอุดดูอยู่เดิมๆนะครับอุดอยู่เดิมๆนะครับเนี่ยอุดอยู่นะ ชุดเซตหลวงพ่อปานเนี่ยพี่ นะครับชุดเซต3องค์นะ3องค์ก็400พระเดิมพี่พระบ้านๆนะครับนะชุดเซตหลวงพ่อปานพี่นะ3องค์ก็400 3องค์400 บาทนะครับชุดเซตหลวงพ่อปานนะครับไม่มีอีกแล้วพี่ราคานี้นะไม่มีแน่นอนนะครับชุดเซตแบบนี้นะครับดูง่ายๆได้เดิมๆนะ3องค์ก็400 บาท นะครับ3องค์400แล้วก็องค์นี้ นี่พี่ดูเนื้อเนี่ยออกเขียวเลยนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม เห็นไหมหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเลยพี่นะเนื้อออกเขียวเลย ช่อเดิม เห็นไหมออกเขียวช่อเดิมช่อธรรมชาติ ในราคาแบ่งปันนะเอาแบบแบ่งปันเลยนะเอา300นะครับหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อเงินนะพี่นะพิมพ์นิยมนะ แล้วก็ปิดตาเนื้อสำริดนะครับพี่จ๋าปิดตาเนื้อสำริด เห็นไหมเนื้อสำริดดูง่ายๆเลยพี่ นะครับพี่จ๋าสำริดดูง่ายๆเลยเนี่ย เห็นไหมนี่สำริดดูง่ายๆเลยพี่นะครับ เอาไป300 บาทนะครับปิดตาเนื้อสำริดนะโอ้โหรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้เก่าจริง นะครับองค์นี้เก่าจริงครับพี่ นี่ เห็นไหมดูเนี่ยองค์นี้เก่าจริง ดูความสวยเนี่ย เห็นไหมพระเขาใช้มาพี่ เนื้อหาจัดจ้านเลย300 บาทนะครับสี่ชายนะ สี่ชายเอา300 บาท นะครับสี่ชายครับพี่300 บาท นะครับ300 บาทแล้วก็สมเด็จองค์นี้นะครับนะเป็นเจดีย์ครับพี่นะครับองค์นี้เป็นเจดีย์วัดระฆังนะเนื้อใสเห็นไหมเนื้อจะเป็นเม็ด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 เลยพี่เห็นไหมนี่เป็นสมเด็จพิมพ์เจดีย์วัดระฆังนะ นะครับเลี่ยมเปิดหน้าครับพี่โอ้โหแล้วดูเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเม็ดมวลสารเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเม็ดมวลสารเนี่ยเป็นเม็ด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 เลยพี่นะสมเด็จเจดีย์ นะครับเจดีย์เอา300นะครับเจดีย์เปิดหน้าเปิดหลังเอา300 บาทนะครับแล้วก็แพลนพาร์กิ้ง เปาเรศนะครับโอ้โหนี่แบบเนื้อหาชัดเจนพี่ดูเนี่ย เห็นไหมเนื้อหาชัดเจนอยู่พี่ นะครับเป็นรอ5ปาวเรศเอาได้ในราคาเบาๆเลยนะ เอาได้ในราคาเบาเลยนะแบ่งนะเอาไป300 บาทนะครับนี่รอ5ปาวเรศนะแล้วก็ปูสุกครับพี่อันนี้ปูสุกเก่าจริงไขเดิม นี่ดูเนื้อเนี่ยปูสุกนะ ไขเดิมไขธรรมชาติ เห็นไหมนี่ไขเดิมนะไขธรรมชาติ ปูสุกเอา300 บาทนะครับปูสุกนะ ปูสุกปากคลองนะ300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้ สำหรับองค์นี้นะครับเป็นสมเด็จวัดระฆังครับพี่โอ้โหไม่ใช่วัดระฆังบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับไปทั่วแล้วนะครับเช้าๆมานะครับนะตาพระมัวแล้วนะครับนะสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ กรุหนาๆกรุแน่นๆกรุเดิมๆ แม็กกรุหนากรุแน่นและกรุเดิมๆ นี่เก่าจริงเห็นไหมพิมพ์ใหญ่นะ เอา500 บาทนะครับคาบแน่นปึ๊กเลยพี่คาบแบบนี้มันไม่ต้องห่วงหรอกพี่นะแน่นๆแบบนี้ไม่ได้เจอบ่อยๆนะครับพี่จ๋าแน่นๆแบบนี้นะไม่ได้เจอบ่อยๆนะครับในราคา500 บาทนะพี่นะในชุดรอบเช้าของเรานะครับจัดไปดิพี่นะราคา500 บาทนะครับในชุดรอบเช้านะได้เขียนราคาให้ดูเลย นะครับเอา500 บาทนะครับมีองค์เดียวก็พี่ที่500 บาทนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆท่านใดที่สนใจรายการไหนสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยนะพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ